กำลังทำข้าวเหนียวมะม่วงให้ลูกสาวจ้า น้องเหนืออยากทานข้าวเหนียวมะม่วงค่ะคุณแม่ คุณแม่ก็ต้องทำให้สิคะ ลูกสาวค่ะ ส่วนพี่เอบอกว่าไม่ค่อยทานนะคะ เพราะว่าพี่เอจะ ไม่ค่อยทานของหวานเท่าไหร่ แต่ก็อาจจะลองทานก็ได้นะ มะม่วงเราเอง มะม่วงเรามีเยอะ ปอกให้สวยงามนะคะ ข้าวเหนียวก็สามรสเลย อยู่บ้านอาจจะอ้วนได้นะคะ แต่ไม่เป็นไรนานๆกินทีเราไม่ได้กินทุกวัน น้องเหนือบอกว่าไม่ได้ทานทุกวัน แต่ว่าก็อยากทานนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นข้าวเหนียว เดี๋ยวทำให้ลูกก่อนนะคะ อืม ลูก ลูกสั่งอะไรทำได้หมดนะคะ วันนี้แม่ทำขนม ส่วนพี่เอ๋ทำอะไรไม่รู้กับข้าวมื้อเย็น เดี๋ยวต้องไปรอลุ้นกันนะคะ ว่ามื้อเย็นนี้เราจะกินอะไร แต่ตอนนี้เราไม่ต้องลุ้นนะจ๊ะ เราทานข้าวเหนียวมะม่วงกันไปก่อน เดี๋ยวนะจ๊ะ เพราะว่าเราก็ต้องมีนะ นี่ไอ้ที่ไม่สวยเราก็เอาไว้ทานเอง ที่สวยๆดีๆ แล้วก็ให้ลูก ให้ลูกสาว ให้ลูกสาว เห็นไหม อันนี้เราก็เก็บไว้ นี่ค่ะ ข้าวเหนียวสามรสนะจ๊ะ กับ มะม่วง แหมยังไม่พอนะคะ เพราะว่ายังน้อยอยู่ ขออีกสักลูกหนึ่ง นะคะ โอเค สวยงามแล้ว มะม่วงสุกกำลังทานพอดีเลยนะคะ น้ำดอกไม้สีทองค่ะ โอเค ไป เอาไปให้น้องเลยจ้ะ